กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับผมดุกดิ๊กสปินเดอร์นะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมกีเลนนะ หลายคนก็ขอมาเยอะมากเลยนะว่าทุนน้อยเล่นสูตรยังไงนะ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ ลองทุน300ให้ดูแล้วนะ ก็ ถือว่า ได้ผลอยู่นะ แต่คลิปนั้นก็เป็นคลิปเสียไปนะ เพราะผมไม่หยุดเองนะ จริงๆคลิปก่อนหน้าเนี่ยคือมันแตกข้างนอกไปแล้วอะเราควรจะพอนะ ผมไปยื้อไงยื้อให้มันเข้าฟรีเกม มาครับทุนแค่100ลองดูนะ ไป 1,000 ที เอาลืมกดโทโบอีก100นี่ผมก็ เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าเราจะเล่นเป็ดอะไรกันบ้างนะ993หยุดโอเคครับเพิ่ม2 3เพิ่มแค่10ก่อนดีไหมถ้า30คือเงินเราหายเยอะเลยนะ เอาแค่1 ถึง 10พอแล้วกัน บวกอย่างเงี้ยบวกลบบวกลบ เดี๋ยวมีทุนเพิ่มนิดหน่อยค่อยข้ามไป30นะ น่าเข้าเลย กูเสียดายน่าจะเข้าสักเบ็ด5เนาะ ไป แต่มันเข้าเร็วมากเลยนะเข้าเร็วไป ลุย โอ้โหมีวายแต่ไม่จ่ายนะเสียดาย โอ้ยเฮียมึงไม่จ่ายเลยหรอ ไปกรอบแตกคู่ไป10แถว3 10แถว3โอเคสวย กระดิ่งแตกแน่นอนครับผมไม่ใช่กระดิ่งเหรียญ โอเค ถือว่าสวยนะ เว้ยแต่ฟรีเกมมาไวมากนะ เมกาวินไป1ที โอ้เสียดายถ้ามันเข้าเบ็ด5ก็มีสิทธิ์ถึงพันนะได้เลิกเลยอะ โอ้โหเวลา free spin มาเพิ่มมึงจ่ายด้วยดี โอเคสวย10แถว3เดี๋ยวมีคิวเลยไหม โอ้ยอันนี้ได้ ขอวายตกแถว3โอ้โหถ้าวายตกแถว3ล้างกระดานเลยเนี่ย โอ้เสียดายอ่ะลายสวยนะคือเนี่ยเต็มเลยอ่ะ อุ้ยแตกเยอะอยู่นะ เบ็ด2 บาท100 เท่าแล้วเนี่ย เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อยเพื่อน โอเค ถุงเงิน ไม่ได้ดั่งใจ เอแถว3ได้มา เท่าไหร่246ถือว่าโอเคนะ ไปลุยต่อ เบ็ด300เอ้ยเงิน300แล้วอ่ะนั่นก็เพิ่ม30เลยแล้วกัน มันจะเข้าให้อีกไหมเนี่ย หวังแตกนอกแล้วกัน ผมจะไล่แค่2พอนะ1ไม่ไล่แล้วนะ ขอเบ็ด30อะ ไหลทีนึงอะ โอเคไหลหน่อยโอ้โหดูลายแล้วไหลยาก เรือใบมาขั้นนี้ คิวแถวหนึ่ง อันนี้มันก็ แล้วแต่คนดูนะเมื่อกี้ผมเล่นให้ดูก็ได้อุ้ยผมพลาดเลย ได้มา200นะถือว่าเข้าฟรีเกมมาแล้วนะสูตร ว้าวรัวจัด จ่ายหน่อยดี โอ้ย ไอ้เหี้ย ไหนเรามาลอง reset สูตรใหม่ดิ ผมก็มั่วๆนะลองดูมั่วๆ30สักทีหนึ่งเหรอเว้ย นะ เนี่ยลงมา4ตัว โอ้ โหเมื่อกี้ถ้าถุงเงินลงมาเราก็ยังต่ออายุได้อีกนานเลยนะ โอ้ยเซ็ง โอเคครับคุณดูก็น่าเสียดายนะคลิปนี้ก็ มัน เสือกไปเข้า free game ตอน bet 2 บาทเนี่ยคือถ้าเกิดทุนน้อยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่จริงๆมันก็ถือว่าได้อยู่แล้วนะเพราะว่าทุนเรามา100เดียวแล้วเราเล่นได้มาอีก200อ่ะ โอเคครับคุณดูก็ ลืมบอก เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันเข้า free game นะผมลืมไป เราได้เราทุนมา100ได้มา200เป็น300คือเราควรเปลี่ยนเกมนะแล้ว300นั้นอะไปเล่นสูตรเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะ อย่างนี้จะดีกว่านะคุณดูนะ ก็ ดูกันไปนะว่าเป็นแนวทางไปนะผมก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะใช้บ้างใช้ได้บ้างและไม่ได้บ้างนะก็อย่าว่าผมเลยนะก็ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ